สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิภาวี นวลสำลี รหัสประจำตัวนักศึกษา 631131202 8 ดิฉันได้เลือกนำเสนอเกี่ยวกับกราฟแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนประชากร พ.ศ. 2548 ถึง พ.ศ. 2578 จากกราฟแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนประชากร โดยสีม่วงแทนประชากรทั้งหมด สีแดงแทนวัยเด็ก สีขาวแทนผู้สูงอายุ 2548 มีประชากรทั้งหมด 65 ล้านคน มีวัยเด็กอยู่ประมาณ 14 ล้านคน วัยผู้สูงอายุ 7 ล้านคน ในปี พ.ศ. 2553 มีประชากรทั้งหมด 64 ล้านคน วัยเด็ก 13 ล้านคน วัยผู้สูงอายุ 8 ล้านคน ในปี พ.ศ. 2558 มีประชากรทั้งหมด 65 ล้านคน มีวัยเด็ก 12 ล้านคน วัยผู้สูงอายุ 9 ล้านคน ในปี พ.ศ. 2558 มีประชากรทั้งหมด 65 ล้านคน วัยเด็ก 11 ล้านคน วัยผู้สูงอายุ 11 ล้านคน ในปี พ.ศ. 2568 มีประชากรทั้งหมด 65 ล้านคน วัยเด็ก 10 ล้านคน วัยผู้สูงอายุ 13 ล้านคน ในปี พ.ศ. 2573 มีประชากรทั้งหมด 64 ล้านคน วัยเด็ก 10 ล้านคน วัยผู้สูงอายุ 15 ล้านคน ในปี พ.ศ. 2578 มีประชากรทั้งหมด 63 ล้านคน วัยเด็ก 9 ล้านคน วัยผู้สูงอายุ 16 ล้านคน ประชากรไทยกับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงในอนาคต เคยสังเกตกันหรือไม่ว่าในปัจจุบันเรามักจะพบผู้สูงอายุตามสถานที่ต่างๆเพิ่มมากขึ้น นั้นแสดงให้เห็นว่าคนไทยมีอายุยืนเพิ่มมากขึ้นกว่าในอดีต ผู้สูงอายุเหล่านี้บางส่วนได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากสมาชิกในครอบครัว บางส่วนคงต้องออกมาประกอบอาชีพต่างๆเพื่อหาเลี้ยงตนเอง เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไป และพบว่าบางส่วนก็มีจำนวนไม่น้อยที่ถูกสมาชิกในครอบครัวทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพังหรือนำไปทิ้งตามสถานที่ต่างๆ เนื่องจากไม่มีเวลาในการเลี้ยงดูหรือคิดว่าเป็นภาระไม่อยากรับผิดชอบ ดังที่เราเคยได้รับข่าวสารจากสื่อต่างๆกันมามากแล้ว ทั้งสื่อจากในทีวีและสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆในของทุกๆวันนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าแนวโน้มของการถูกทอดทิ้งผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตชนบทที่ลูกหลานต้องอพยพมาทำงานกันในเมืองหลวงหรือในเมืองใหญ่ๆ เหตุการณ์ดังกล่าวบ่งชี้ให้เห็นถึงโครงสร้างประชากรของไทยที่มีแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงของในอนาคต ปัจจุบันประเทศไทยมีประชากรประมาณ 67.2 ล้านคน หากดูโครงสร้างอายุของประชากรพบว่าอายุ 0-14 ปีมีประมาณร้อยละ 10.3 อายุ 15-64 ปี มีประมาณร้อยละ 70.7 และอายุ 65 ปีขึ้นไป มีประมาณร้อยละ 9 และเมื่อพิจารณาอายุขัยเฉลี่ยแล้วพบว่า เพศชายมีอายุขัยเฉลี่ยเมื่อแรกเกิดประมาณ 71.02 ปี และเพศหญิงมีอายุขัยเฉลี่ยเมื่อแรกเกิดประมาณ 75.82 ปี ที่มาของข้อมูลมาจากข้อมูลประมาณการปี พ.ศ. 2553 จากสำนักงานสถิติแห่งชาติ ประเทศไทยจัดเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นลำดับที่ 19 ของโลก รองจากจีน อินเดีย สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย บราซิล รัสเซีย ปากีสถาน บังคลาเทศ ไนจีเรีย ญี่ปุ่น เม็กซิโก เยอรมนี ฟิลิปปินส์ เวียดนาม อียิปต์ เอธิโอเปีย ตุรกี และอิหร่าน โดยมีประชากรคิดเป็นร้อยละ 1 ของประชากรโลก และมีการเพิ่มของประชากรประมาณ 1 ใน 140 ส่วนของการเพิ่มประชากรโลก ซึ่งการเพิ่มประชากรของไทยดังกล่าวนี้เป็นการเพิ่มในอัตราที่คงที่และมีแนวโน้มที่จะลดลงในอนาคต โดยพบว่าเมื่อปี พ.ศ. 2549 ประเทศไทยมีอัตราการเพิ่มประชากรร้อยละ 0.6 ต่อปี และข้อมูลประมาณการในปี พ.ศ. 2555 ก็ยังพบว่ามีอัตราการเพิ่มประชากรอยู่ที่ร้อยละ 0.6 ต่อปี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มประชากรในวัยเจริญพันธุ์จะลดลงเรื่อยๆ และการคาดการณ์ของคณะทำงานฉายภาพประชากรของสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดล กล่าวว่าในปี พ.ศ. 2565 หรืออีก 11 ปีข้างหน้า อัตราการเพิ่มของประชากรใกล้เคียงกับศูนย์ คืออัตราการเกิดในแต่ละปีมีจำนวนที่ใกล้เคียงกับอัตราการตายในแต่ละปี ดังที่ทราบแล้วว่าปัจจุบันประเทศไทยมีอัตราการเกิดของประชากรที่ค่อนข้างลดลง สาเหตุเนื่องมาจากประเทศไทยมีนโยบายให้คุมกำเนิดที่ได้ผลดีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผู้หญิงไทยในวัยทำงานมีแนวโน้มที่จะแต่งงานช้าและเป็นโสดมากขึ้น ตลอดจนโครงสร้างของสังคมที่เปลี่ยนมาเป็นครอบครัวเดี่ยวมากขึ้น มีภาวะและต้นทุนของค่าใช้จ่ายต่างๆ ตลอดจนการเลี้ยงดูบุตรที่มากขึ้นตามไปด้วยเป็นต้น ทั้งนี้พบว่าประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุในอนาคต โดยประชากรในวัยเด็กจะลดลงในขณะเดียวกัน ประชากรผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปจะเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เห็นแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนยิ่งขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคต